จริงหรือไม่ที่เหตุการณ์ที่คุณเนี่ยไปลากคุณใช้คำว่าลากตัวเนี่ยคนที่ชื่อเฟิร์สเนี่ยมาหลังป้ายโฆษณา
ใช่
และทำอะไร
คือพิมอะลากเขามาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
พี่ตรงนี้มีป้ายโฆษณาปะ
ไม่คือตอนนั้นมันแบบมันไม่ไหวละจังหวะนั้นมันแบบคือเขาน่ารักมากจริงๆอ่ะ
อยากโดนลาก เออ
พิมก็เลยขอหน่อยละกัน <laughs> เลยแบบเฮ้ยแกมานี่ดิแล้วก็ชวนมาแล้วก็เลยแบบ
เออ
ของี้เลยไหมนั่งจ้องหน้ากันอ่ะ30 วิ
อุ้ยบ้าพี่จะบ้านะพี่
จริง
โอ้ยกูยอมแพ้เลย กูยอมแพ้เลยพี่อยากรู้จริงๆนะอันนี้คืออยากรู้จริงๆเลยความรักครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ โอ้ยโอ้โห มันตัดได้ลื่นจริงๆเลยคอมเครื่องนี้เนี่ยเฮ้ยวิดีโอคอลแป๊บนึงนะคุยกับสาวแป๊บนึงนะว่าไงจ๊ะจ้าพี่ขอตัดงานแป๊บนึงนะเฮ้ยอุ้มเอาการ์ดมาเดี๋ยวพี่โหลดเลยนะ เฮ้ย ใส่เข้าไปเลยใส่ไม่ได้ใส่กล่องอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่โหลดให้แป๊บนึงนะเฮ้ยพี่ยังไม่ได้ทำกราฟิกเดี๋ยวพี่ขอทำก่อนนะโอ้โห สุดยอดเลยทุกคน นี่ทุกคนครับอยากจะบอกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้คือเป็นอะไรที่มันเทพจริงๆนะไม่ว่าจะดาวน์โหลดงานอัปโหลดงานเปิด YouTube ดูไปด้วยเช็คคอมเมนต์หรือว่าจะเป็นการทำกราฟิกตัดตรงตัดต่อคือก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยลื่นขนาดไหนไม่น่าเชื่อนะแมลงวันหัวทิ่มนี่แสดงว่าลื่นมากจริงๆครับขนาดเกาะเนี่ยมันยังลื่นได้เลยอ่ะโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะนี่ก่อนที่ผมจะไปเจอกับแขกรับเชิญในวันนี้ของผมนะครับสาวสวยคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเกิดในยุคปี 2000 ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์สำคัญครับในปี 2000 นี่คือทุกคนทั่วโลกเนี่ยเขากลัวกันว่าจะเกิดระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยล่มนั่นคือ Y2K ที่คือแบบเขากลัวกันนักหนาว่าเฮ้ยระบบคอมพิวเตอร์ทั่วโลกนี่คือมันจะล่มแต่ปีนี้ครับไม่ต้องห่วงแล้วครับนี่คือปี 2022 เพราะอะไรล่ะครับเพราะผมเนี่ยมีโน้ตบุ๊กที่มี CPU AMD ตอบโจทย์ทุกการใช้งานผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับถ้าอยากได้โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็น CPU AMD เร็วแรงตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายรูปแบบจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือทำงานก็ลื่นไหลจริงๆสามารถหาซื้อได้นะครับที่ Advice ทุกสาขาใกล้บ้านหรือจะเป็น Advice ออนไลน์ก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ยชิปป่งแล้วตอนนี้น้องไลน์มาบอกว่าถึงแล้วเฮ้ยทุกคนแขกรับเชิญตอนนี้ถึงแล้วครับผมขอตัวไปเดทกับแขกรับเชิญผมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเดี๋ยวมาขายของต่อนะโอเคนะแป๊บนึงนะเฮ้ยไปก่อนเร็วเร็วเร็วแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปโหลด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ iPAN Channel นะครับและนี่คือรายการ First Date ครับผม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านไทยบาท Art and Chic and Bistro ครับอยู่ที่ตึกแดงชั้น 3 นะครับผมอยู่โซน A นะบรรยากาศร้านคือดีมากแล้วก็มีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มด้วยวันนี้ครับผมเนี่ยมารอสาวสวยต้องบอกก่อนเลยว่าคนนี้คือน่ารักและที่สำคัญนะตอนนี้เขาโสดด้วย สวัสดีค่ะ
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 นั่งค่ะนั่งก่อน
ค่ะ
นี่นัดน้องมาก็แบบว่ามัน first date นะครับที่พามาที่นี่นะครับนี่คือศูนย์การค้าบางซื่อจังชั่นจตุจักรหรือที่คนที่นี่เขาเรียกกันนะครับนี่ก็คือตึกแดงวินเทจจตุจักรนั่นเองถามเลยอันนี้คือแบบโสดสนิทมากี่เดือนแล้ว
5 เดือน
ย้อนกลับไปรักครั้งแรกของเราเกิดขึ้นตอนไหน
อนุบาลค่ะ
อนุบาลอะไร
อนุบาลหนึ่ง
หนึ่งเลยเหรอเราทำอะไรกันอยู่วะตอนอนุบาลหนึ่ง
ไม่คือตอนนั้นมันแบบคือเขาน่ารักดีไงคนนั้นอ่ะเขาเป็นเพื่อนในชั้นพิมพ์เนี่ยแหละเป็นฝาแฝดพี่กับน้องชื่อฟุกกับเฟิร์สพิมพ์อะชอบคนชื่อเฟิร์ส
ก็คือเป็นแฝดน้อง
ใช่เป็นแฝดน้อง
และจริงหรือไม่ที่เหตุการณ์ที่คุณเนี่ยไปลากคุณใช้คำว่าลากตัวเนี่ยคนที่ชื่อเฟิร์สเนี่ยมาหลังป้ายโฆษณาที่โรงเรียน
ใช่
และทำอะไร
คือพิมพ์อะลากเขามาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
ที่ตรงนี้มีป้ายโฆษณาปะ
ไม่คือตอนนั้นมันแบบมันไม่ไหวแล้วอะจังหวะนั้นมันแบบคือเขาน่ารักมากจริงๆอะเออพิมพ์ก็เลยขอหน่อยละกันเออ
อยากโดนลาก เออ
<laughs> เลยแบบเฮ้ยแกมานี่ดิแล้วก็ชวนมาแล้วก็เลยแบบ
พี่นึกภาพแบบไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ
มันไม่มีป้ายโฆษณาดี เอ้ย
หลังจากนั้นรักที่แบบจริงจังเลยที่เราได้คบกันเป็นแฟนเนี่ยคือตอนไหน
ตอนพิมพ์อยู่ม.6 แล้วก็คบกับคนที่อยู่ปีหนึ่ง
แล้วเป็นยังไง
มีแฟนคนแรกตอนม.5 ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยอะไรม.5 คนนั้นน่ะคนคุย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่เรื่องอะไรครับเนี่ย
แล้ว
ตกลงคือมีแฟนตอนไหน
อะไร พิมพ์มีแฟนคนแรกตอนพิมพ์อยู่ม.6
และไอ้คนคุยที่ทีมงานบอกคนคุยคืออะไร
คนคุยคือม.5
ตอนม.6 มันเป็นแบบครั้งแรกนี่คือแบบนี่คือรักแรกจริง
ใช่ใช่ก็คือเป็นแฟนคนแรก
ๆมันเริ่มต้นยังไง
คือเขาทักไอจีพิมพ์มาแล้วก็แบบตอบกันแล้วก็ได้ไลน์กัน
อืม
แล้วก็ไปเจอกัน
อืม
แล้วก็เป็นแฟนกัน
อืม ทำไมเล่าเป็นเรื่องสั้นเลยวะ
โอ้ยโอเคโอเคก็คือแบบก็คือทักไอจีไงแล้วก็เหมือนแบบคุยไปคุยมาแล้วมันก็รู้สึกอยากเจออ่ะ
เออ อืม
ก็เลยไปเจอก็คือตอนเจอครั้งแรกอ่ะ
คือเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักกันมาก่อน
รู้จักผ่าน IG
ใช่ผ่านไอจีแล้วแบบทรงเขามันก็แบบได้อยู่อ่ะเออพิมก็เลยตอบก็เลย
อือฮึ นัดเจอกัน
เออนะเจอกันก็คือเจอกันครั้งแรกก็ตอนนั้นเขาไปรับที่พิมพ์เรียนพิเศษที่สยาม
แล้วเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบมันโอเคไหม
มันก็รู้สึกแบบพูดไม่ค่อยถูกอ่ะหมายถึงว่าสมากึกสมากักอ่ะเข้าใจปะ
มัน อ๋อมันทำตัวไม่ถูก
เออมันทำตัวไม่ถูกแต่เราก็ต้องแบบทำทรงนิ่งแบบเออกูไม่ได้ตื่นเต้นแล้วแบบเขาก็ดูตื่นเต้นอ่ะ
เออ เออ เหรอ
เออพิมก็เลยแบบยิ่งตื่นเต้นอ่ะไม่ขนาดนั้นไม่
อ๋อ แล้วมันจบยังไงความรักครั้งนั้น
คือมันจบเพราะว่าเขาก็รู้สึกน้อยลงแหละแล้วก็เหมือนแบบหลังๆมันเริ่มทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาก็บอกเลิกพิมพ์เราไม่น่าไปต่อกันได้
รักแรกก็คือโดนบอกเลิกเลยฝังจิตฝังใจนะแล้วณปัจจุบันเนี้ยคุณเป็นผู้หญิงสายแบบตั้งรับหรือว่าคุณเป็นสายแบบเข้าจู่โจมผู้ชาย
อืม เป็นแบบรอเขามาจีบอะแบบ
แล้วเราจะมีแบบเทคนิคยังไงที่จะทำให้รู้ว่าเอ้ยฉันสนใจเธอนะอะไรเงี้ยสมมติในร้านเหล้านะจำลองเหตุการณ์นะอยู่ในร้านเหล้าเลยแล้วคือมีผู้ชายคนนึงเขามองเราแต่เราก็รู้แล้วล่ะเอ้ยคนนี้ก็โอเคนะและเขาก็ทำท่าเหมือนอยากจะมาคุยกับเราแต่เราจะทำยังไงที่จะทำให้รู้สึกว่าเออฉันเปิดโอกาสให้เธอนะมีวิธีมีเทคนิคยังไงไหม
ก็ถ้าเขามองใช่ปะแล้วพิมรู้สึกว่าทรงมันได้อะ
สมมุตินะคืออันนี้คือแบบเป็นร้านเหล้าแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
ค็อกเทลอย่างนี้เลยนะสมมุตินะ
โอเคโอเค
สมมุตินะแล้วคือผู้ชายคนนี้กำลังที่จะชอบเราแต่คือเราจะทำยังไงที่จะทำให้รู้สึกว่าเปิดโอกาสให้เข้าไปคุยนะ
อืม อ่า
อ่ะ5 4 3 2 action
อุ้ย <laughs> อุ้ยพิมคงไม่คุยอ่ะ มันไม่ได้จริง
ยอม อันนี้คือสายเต้นสมมติสายเต้นถ้าเต้นอย่างนี้คือไม่คุยแน่ไม่น่าได้อ่ะสมมติเอาเป็นแบบสายตลก
ๆไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้ มันน่ากลัว มันไม่ได้อ่ะไม่ได้ไม่ได้จริง
ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ สมมุติแบบสุขุมนิ่งๆอันนี้น้องพิมพ์ใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
อ๋อผมอยู่โต๊ะตรงนู้นนะครับก็
อ๋อ
เห็นตั้งนานแล้วครับแต่ว่ามาคนเดียวเหรอ
ค่ะ มากับเพื่อนค่ะแต่เพื่อนไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อชนแก้วหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
คิเมโนโซเนโซเนซาซาเนโซเนโซซา
จริงๆมันก็แบบนี้มันก็ได้แต่พิมพ์ก็คงแบบจะคุยดึงแบบคุยนานกว่านี้แล้วก็แบบชวนเขานั่ง
ถ้าสมมติแบบพี่เข้ามาแบบเนี้ยเราจะชวนพี่นั่งไหมเข้ามาแบบสุภาพสุภาพเข้ามา
ก็ถ้าแบบพิมพ์รู้สึกว่าพิมพ์ชอบอะพิมพ์ก็ชวนนั่งนะ
แล้วสมมติแบบเอาเรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลยไปกินเหล้ากับพี่ไหม
ไปไปไป
เอาพูดแล้วนะ
พูดแล้วพูดแล้ว
เอาพูดแล้วนะ ปิดกล้องแสดงว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเลือกคนที่จังหวะเหมาะที่แบบว่าเอ้ยคนเนี้ยน่าเข้าหาน่าให้เปิดโอกาสเข้ามาคำถามรักที่คุณบอกว่าซาบซ่าว้าวเนี่ยมันเป็นช่วงไหน
ตอนพิมพ์อยู่ปีหนึ่งแล้วพิมพ์ก็คบกับเด็กที่อยู่ม.6
อมตะวะเนี่ย
อมตะ
เป็นอมตะเหรอ
อมตะแล้ว
จริงๆเราแบบเราชอบคบกับคนที่อายุน้อยกว่าเหรอ
คือพิมพ์ไม่ได้วางสเปคไว้ว่าแบบต้องเด็กกว่าหรือว่าโตกว่าแต่คือจังหวะนั้นอ่ะมันได้ไงคือมันเข้ามาแบบจังหวะมันได้อ่ะเออ
มันได้ คือไปเจอกันยังไงอะไปเจอแบบว่าน้องคนนี้ได้ยังไง
คือ คือน้องคนเนี้ยเข้ามาในช่วงที่พิมพ์อะเลิกกับแฟนคนแรกแผลสดสดมากใช่คือคนนั้นแหละ
ก็คือที่สยาม อ่า อ่า
เออแล้วแบบพอพิมพ์เลิกใช่ป่ะพิมพ์ก็แบบจิตใจอ่อนแอไงแล้วเขาก็แบบเข้ามาเล่นเล่นแบบใน story IG พิมพ์อะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อือฮึ
reply
อืม
แล้วก็ทักมาพิมพ์ก็เลยแบบเข้าไปส่อง
อืม
อ่ะพอส่องเสร็จทรงมันก็ได้ไง
อืม
พิมพ์ก็เลยแบบเออคุยต่อ
เออคุณนิยามคำคุยกับน้องคนนี้ว่าอะไรนะ
คือมันว้าวซ่าคือมัน
ขยายคำนี้หน่อยมันว่าเอาซ่ายังไง
เข้าใจปะ
เด็กมันคึก
เออคือ feel มันเด็กแล้วมันแบบเข้าใจปะ มันแบบ <chuckles> เออแบบ
ภาพกูมาเลยนะ
เด็กมันได้อะ <chuckles> คือพิมไม่เคยคุยกับเด็กมาก่อน
เด็กมันสู้ใช่ไหม
คือไม่คือเออมันสู้เลย <chuckles> คือมันเข้ามาแบบค่อนข้างรุกพิมก็เลยแบบชอบแล้วพอแบบรู้จักกันจริงๆอะ
อือฮึ
คือเป็นคนที่แบบทัศนคติดีแล้วก็แบบคือเข้ากับพิมได้จริงๆแบบ
อืม
เออมันใช่มากอะก็เลยคบกัน
อืมคบกันนานไหม
ประมาณ1 ปีค่ะ
1 ปีก็ถือว่านานนะ
ใช่1 ปีกว่า
1 ปีแล้วแยกย้ายกันเพราะอะไรอ่ะ
เลิกกันเพราะว่ามันรู้สึกกับพิมน้อยลงแต่แบบสาเหตุอะก็คือมันเข้ามหาลัยแล้วมันติดสังคมใหม่เออมันก็เลยแบบนั่นแหละ
อืม พี่อยากรู้จริงๆนะความรักครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
ก็ดีค่ะก็เหมือนทุกๆครั้งแหละคือเวลาพิมรักใครอะพิมก็เต็มที่ไง
ถ้าสมมุติความรักที่ผ่านมามันดีสำหรับเราแล้วแต่ว่ามันมีจังหวะที่มันจะต้องแบบว่าสิ้นสุดลงด้วยเหตุผลของต่างคนต่างไม่เหมือนกันแล้ว step ต่อไปของความรักของเราเนี่ยเราได้เปิดใจในการคุยกับใครไหมหรือว่าตอนนี้มีคนที่เข้ามาหาเราไหม
ก็มีบ้างแต่ว่าพิมไม่ค่อยได้แบบคือเข้ามามันเข้ามาแบบในทาง IG อย่างเงี้ยแล้วบางทีมันเป็นคนที่แบบห่างๆไกลคนที่พิมไม่รู้จักอะแล้วพิมบางทีพิมอาจจะไม่กล้าตอบแล้วพิมก็ไม่ได้แบบโฟกัสตรงนั้นด้วยเพราะว่าคือตอนเนี้ยอยากพักใจ
อืม ยังไม่อยากเปิดใจให้ใครแล้วก็ยังอยากที่จะพักใจเพราะอะไร
คือรู้สึกว่าแบบผิดหวังมาเยอะประมาณนั้น
แล้วแสดงว่าคนที่จะเข้ามาคนต่อไปนี่คือจะต้องเป็นคนแบบไหนหรือว่าสเปคแบบไหนมีไหม
ก็คงแบบทัศนคติเข้ากับพิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุยกันทุกเรื่องได้ก็แค่นั้นนะ
เราไม่ได้ fix แบบสเปคแบบตายตัวใช่ไหมเพราะที่ผ่านมาเราจะชอบแบบว่าตี๋ขาวตาตีอะไรเงี้ย
คือมันก็ไม่ได้ fix ขนาดนั้นแต่ถ้าแบบเป็นตามสเปคที่พิมชอบแบบอย่างตาตี่อะไรเงี้ยถ้ามันมีแล้วเขาแบบนิสัยโอเคแล้วแบบรักเราจริงไม่ได้เข้ามาเพราะว่าแบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยก็โอเคนะ
อืม
อย่างพี่แปนนี่โอเคไหม
พี่โถ
ไม่ใช่
เอา
ตรงนี้อย่างเงี้ย
แบบ
ตรงนี้เหรอ
ลองพูดแบบว่าจากใจนะไม่ต้องแบบว่าเอาใจ
จากใจเลยเหรออะไรเนี่ย <laughs> ไม่แต่ถ้าเกิดเข้ามาเราต้องติดต่อกันโดยเรื่องงานอะไรเงี้ยแล้วแบบพิมเห็นว่าแบบเป็นพี่ไปแล้วอะพิมก็จะไม่เอามาแบบ
กูเริ่มกลัวแล้วนะ อืม เปลี่ยนสถานะ
<chuckles> เออใช่
อย่างนี้ทุกคนเหรอ
ทุกคนนะยกเว้นแต่แบบคนนั้นจะเป็น feel แบบว่าเฮ้ยเล่นด้วยเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถ้าเป็นดีลแบบเล่นก็เล่นได้
อืมถึงว่าหลังๆมาท้ายจีไปไม่ค่อยตอบแสดงว่าตอนนี้คือไม่ได้ปิดใจแต่ว่าก็ใครเปิดใจให้พี่ไหม
เปิด ไม่ไม่ไม่
อ่ะโอเคเลิกรายการเลย
เฮ้ย
คนนี้เลยไหมนั่งจ้องหน้ากันอ่ะ30 วิ
อุ้ยบ้ากูจะบ้านะพี่
จริง
แววตาเพชฌฆาตนะ
30 วิเองละลายอ่ะมีละลายอ่ะหลับตาก่อนนะหลับตาก่อน
30 วิ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
หน่อยเอ้ย
ปิดผมปิดให้อยู่ลืมตาพร้อมนะ3 2
โอ้ยกูยอมแพ้เลย กูยอมแพ้เลย เหมือนทะลุหัวไปเลยอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มองทะลุหัวไปเลยอะตอนที่จ้องเนี่ยข้างในใจเนี่ยคิดอะไรที่แบบว่ามันถึงแววตามันออกมาแบบนั้น
พี่ไม่ได้คิดอะไร
แล้วตอนจ้องอ่ะเราคิดอะไร
หุยมันเขินอะเอาปกตินะเราเห็นเขาเนี่ยแค่เฉพาะแบบในรูปใน IG ยังอันนี้คือครั้งแรกในการเจอตัวจริงแล้วเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้และอันนี้คือมันต้องมามองแบบจ้องหน้ากันนะก็พยายามแบบว่าเก็บ detail เขาให้ได้มากที่สุดว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงเผื่อเราได้มีโอกาสแบบเจอกันอีกจะได้จำหน้าเขาได้อะไร
ขอจ้องอยากให้คุณดูรู้สึกบ้างขอน้องจ้องหน่อย
โอ้ยมันจ้องไม่ได้มันไม่ใช่หน้าคนอ่ะ
ในเลนในเลนเงี้ยได้มองเข้าไปในเลนครับ
ผมทีนึงก็เรียบร้อยแล้ว
ใส่ผมนิดนึงใส่ผม พอพอพอ ห่วงเว้ย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันมากกว่านี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องเนี่ยไปดูของยุค 90 บางอันน้องอาจจะยังไม่รู้จักบางอันเป็นของเก่ามันเป็นของแบบวินเทจฉะนั้นเราเรียนเกี่ยวกับโบราณคดีด้วยพี่จะได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นเราจะได้รู้จักพี่มากยิ่งขึ้นโอเคนะ
โบราณ โอเคค่ะ
ไปค่ะ เอาละครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูของ 90 กันเดี๋ยวระหว่างทางน้องพิมพ์อยากรู้อะไรเกี่ยวกับของจิ้มได้เลยนะเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่มีคำตอบให้หมดเลยเพราะที่นี่คือของเก่าเยอะมาก นี่คุณพี่ครับขออนุญาตนะครับผมเห็นของเก่าแล้วผมอยากดูครับ เอ้ยไม่อยากดูคุณพี่อยากดูโทรศัพท์ครับ
พิมเคยเห็นโทรศัพท์ที่มันเป็นแบบหมุนอ่ะเออใช่
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
อันนี้แต่พิมไม่เคยใช้
คุณพี่ครับอันนี้คือยุคคุณพ่อคุณแม่เราเด็กๆ
พิมใช้ไม่ทันแต่ว่าเคยเห็น
คือเวลาสมมุติเรามีเบอร์ของน้องเบอร์อะไรนะคะ
092
จะค่อยบอกพี่สมมุติแบบว่าจะโทรหาใครก็คือจะเนี่ยเดี๋ยวนี้คือกดแบบ0 9 2 3อะไรได้เลยแต่อันนี้คือสมมุตินะ0ต้องให้ชนนี่นะเนี่ย
อืมอืมอืม
0อ่ะ
อ๋อแล้วเก้าก็คืออันนี้
9 9จนจะครบเพราะแต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่ได้มี10ตัวนะมันมีแค่5ตัว6ตัวแค่นั้นเองคือน้อยมากนี่คือยุคแบบโบราณเลยนะอันเนี้ยใหม่มาหน่อยอันนี้ทันไหมยุคเนี้ย
ก็ปกติไม่ใช่หรอโทรศัพท์ปกติ
แต่หยอดเหรียญ
อ๋อไม่เคย
อันนี้คือจะวางตามพวกร้านสะดวกซื้อที่แบบว่าจะต้องมาหยอดเหรียญแล้วเพื่อที่จะโทรไม่ต้องไปตู้อันนี้ก็จะใหม่กว่าหน่อยแต่คือเป็นระบบเริ่มเป็นดิจิตอลแล้วเห็นปะนี่เริ่มมีหน้าปัดดิจิตอลเป็นขึ้นเป็นตัวเลขขอบคุณนะครับคุณพี่ครับผมใครที่แบบว่าสนใจของวินเทจนะครับก็มาที่ร้านของคุณพี่ได้เลยอยู่ชั้น3นี่เลยนะครับมา
ขอบคุณค่ะ
ร้านต่อไป นี่คือร้านกล้องนี่เลยเข้าเลยค่ะ อันนี้คือร้านแบบ
คืออะไรอ่ะ
ร้านกล้องเก่าแบบกล้องฟิล์มค่ะ น้องเคยใช้ไหม
อ๋อ ไม่เคยแต่พิมเคยเห็นเพื่อนถ่าย
โอ้โหแล้วพี
แต่พิมถ่ายไม่เป็น่
ถ่ายเก่งด้วยกล้องฟิล์ม
ใช่เหรอ
เออจริงคือจะเป็นแบบกล้องฟิล์มตั้งแต่ยุคเก่าเลยนะแต่ก่อนคือเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้พอมาอีกยุคนึงก็จะเป็นยุคแบบเปลี่ยนเลนส์ได้ลองแบบถามพี่ก็ได้นะแบบว่าทดสอบความรู้พี่อะ
ไหนอ่ะ อันนี้มันก็เป็นฟิล์มหมดเลยใช่ไหมคะ
ฟิล์มหมดเลยค่ะ
แล้วคือแบบนี้นี่คือมันเอาเข้าไว้นี่ได้ปะเข้ากล้องเข้าเครื่องอ่ะ
ข้าวกล้องคือก็จะสุขภาพดีค่ะแต่ถ้าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มันจริงแบบนึงอะไรฮะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าเอาเข้าไปในคอมอะหรือว่ามันไม่ได้
เดี๋ยวนี้คือได้หมดแล้วเดี๋ยวนี้คือสามารถที่จะเอาฟิล์มไปปริ้นเป็นภาพสีเป็นไฟล์ในมือถือได้เลยก็คือไปสแกน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าถ่ายเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยจะเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่าเป็น
เข้าใจแหละ
compact ก็คือไม่เปลี่ยนเลนส์มีแฟลชและอย่างหนึ่งคือใช้งานง่ายใส่ฟิล์มมาเสร็จปุ๊บอันนี้คือเป็นเนื้อ
อ๋อ
body เป็นพลาสติกแล้วแต่ก่อนนี้จะเป็นพวกโลหะหมดเลยคือมันก็ดัดแปลงมาจากพวกนี้แหละค่ะให้มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น
อ๋อเออใช่มันเบา
อุ้ย เจอนางฟ้า
อุ้ย บ้า
แต่ในนี้คือไม่มีรุ่นที่ผมเล่นนะแต่ว่าจะมีรุ่นที่ใกล้เคียงที่เป็นของไลกาคือจะเป็นรุ่นนี้มินิลักก็จะเป็นรุ่นใกล้เคียงกันแต่ของผมจะเป็นของคอนแทค มีใช่ไหมครับ นั่นสีเทาตัวนั้นใช่ไหมไหนขอดูหน่อยสีนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะฮะ
แชมเปญ
อันนี้คืออยู่ที่ประมาณสัก 50,000 นี่พอไหมฮะ
50,000ไม่พอค่ะเพราะว่าของน้องเขาต้องเพิ่มอีก
ไม่ผมมีพอที่จะจ่ายให้พี่ไหม
อ๋อ
50,000 เนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวพี่จะขายบ้านแล้วก็มาซื้อให้หนู
ได้ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใครชอบกล้องฟิล์มนะแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยชื่อร้านว่า
Rare Item ค่ะ
Rare Item นะครับนี่เลยชั้น 3 ข้างหน้าลิฟต์แก้วเลยนะครับขึ้นมาปุ๊บเห็นร้านเลยนะครับ ต่อไปเราจะขึ้นชั้นบนนะครับชั้น 4 อันนี้อะไรอ่ะผ้าคาดผมอ่ะ
ผ้าโพกหัว
เราเคยไหมไม่เคย
ไม่เคยโอ้
ไม่ปกติ นี่ไง คิตตี้เลยวิ่งเข้าคิตตี้ก่อนเลยอ่ะหยิบเลยชอบตัวไหนหยิบเลย
จริงเหรอ
อ่ะชอบตัวไหนหยิบเลย
หยิบละหยิบละหยิบละ
บอกว่าชอบตัวไหนหยิบเลยหยิบตัวนี้
ละเล่นละเล่นละเล่น
ไอ้นี่มันรู้ รู้เรื่อง โอ้ยเท่าไหร่ครับ
อันนี้350ค่ะ
ราคาน่ารักนะตัวนี้นะ
ใช่
สแกนอยู่ไหนครับนี่อ่ะเป็นไงไม่ธรรมดาเราอะ นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรพี่ ยินดีอยู่แล้วเรายินดีอยู่แล้วป้า น้องใช่ไหม
เออคุ้มเลย
เดี๋ยวร้านต่อไปที่พี่จะพาไปนะครับเป็นของเล่นยุค 90 นะร้านนี้เลยเป็นร้านของเล่นโอ้โหเฮ้ยของเล่นเก่าอะค่ะ
อันนี้พิมชอบอันนี้พิมชอบเล่นอันนี้
ไหนเราทันเหรออันเนี้ย
ทันพิมเล่นบ่อย
อันนี้คือรูบิกอันนี้เราทันใช่ไหม
ทันค่ะ
เล่นเป็นหรือเปล่า
เป็น น
เหรอ
พิมเคยทำได้ด้วย
เอางี้ดีกว่าพอมาถึงร้านตุ๊กตาแบบยุคโบราณอ่ะเดี๋ยวพี่จะถามว่าเราทันอันนี้ไหมนะแล้วก็ตอบว่าทันหรือไม่ทัน
โอเค
ตอนนี้คือเจ้าของร้านไม่อยู่นะเราเลยแบบว่าไม่กล้าเข้าไปในร้านเราก็อาศัยหน้าร้านเอาแล้วกันทันตุ๊กตากระดาษไหม
ทันตอนเด็กพิมเล่นบ่อย
ตุ๊กตากระดาษนี่คือจะซื้อขนมเนาะหรือว่าบางทีอ่ะมันจะแถมขนมหรือบางอันนะซื้อมาเป็นแถบใหญ่ๆ
เอ้ย ใช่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 
แล้วก็เอามาแกะทีละอันใช่ไหม
ใช่แล้วก็แต่งตัวให้มัน
แล้วมันก็จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนั่นคือเป็นยุคแรกๆของพวกตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะหลังจากนั้นค่อยพัฒนามาเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เปลี่ยนชุดได้เปลี่ยนวิกได้มีอ
ใช่ เออว่ะ
c เซสซอรี่เยอะแยะมากมายทันยุคนี้ไหมซื้อขนมและแถมเป็นบ้านกระดาษประกอบ
ก็มีนะแต่จำไม่ค่อยได้อ่ะทันทันแต่จำไม่ค่อยได้
ทันใช่ไหม แต่ของเรานี่คืออยู่ในความทรงจำเลยนะซื้อขนมหวานๆนะแล้วก็ฉีกมาเสร็จปุ๊บโยนขนมทิ้งเพื่อที่จะเอาบ้านมาประกอบและบ้านมันก็ง่ายๆนะมีพื้นเป็นสนามหญ้าแล้วเอาผนังเสียบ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 แล้วหลังคาแปะเป็นบ้านแล้ว
ไม่เคย อ่า
แค่นั้นเองแล้วเราทันนี่ไหมย้อนไปอีกนะตุ๊กตาที่ทำมาจากสังกะสี
ไม่เคย
โอ้ยนี่เก่าไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
พี่ยังทันนะยุคพี่นี่คือหุ่นยนต์แบบเนี้ยเนี่ยหุ่นยนต์แบบนี้นะเป็นสังกะสีเรือเป็นสังกะสีแล้วก็มี
สังกะสีที่เขาเอาไว้สร้างบ้านอะนะ
ใช่แต่คือเขา
สีเขียวอะนะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาจะเพ้นลายเป็นเหมือนสีอย่างนี้เลยแต่ว่าวัสดุคือเป็นสังกะสีไม่ใช่พลาสติกในนี้เราทันอะไรบ้างอะในนี้เราทันอะไรบ้าง
อ๋อ ที่ไม่ได้เล่นอะ ก็เนี่ย
อันนี้ของผู้ชายหมดเลยนะอันนี้ถ้าจะเป็นของผู้ชายนะพวกนาฬิกาพวกเกมกดอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะจ๊ะ
ตุ๊กตาทั่วไป ได้
ไปทางนี้ นี่ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่จะขายโปสเตอร์เก่าเป็นโปสเตอร์หนังที่แบบว่าหายากแล้วเพราะว่าจะเป็นใบปิดที่จะเอาไปปิดตามโรงหนังอะค่ะซึ่งจะมีทั้งหนังไทยฝรั่งจีนหลากหลายประเทศเลยไปดูอันนี้เคยดูไหมคะ
ไม่เคยพิมเคยดูเรื่องนี้
เคยดูเรื่องไหนคะนี่ซักซีดเหรอ
ใช่
คุณแม่ครับนี่เป็นใบปิดแบบหน้าโรงเลยใช่ไหมครับ
หรอ
ส่วนใหญ่เขาจะสะสมกันนะอันนี้คือหนังเก่าเลยนะอันนี้น้ำพุนะพอมายุคใหม่ก็เปลี่ยนจากน้ำพุเป็นน้ำตก
อ๋อ
คุณแม่ครับผมถามเลยใบปิดหน้าโรงหนังอันไหนที่แบบเก่าที่สุดคุณแม่ อันนี้เหรออินทรีทองปิยะตระกูลราชกำกับการแสดงใช่ไหมคุณพ่อ
ไม่ใช
คุณพ่อเคยดูไหมครับคุณพ่อรู้จักปิยะตระกูลราชไหมครับครูบ้านนอกปิยะตระกูลราชกำกับการแสดง
่
นี่อุ้ยมีด้วยครูบ้านนอกหนูรู้จักหนังเรื่องนี้ไหม
โอ้ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้โหอันนี้หนังเก่ามากเลยนะ
อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของมิตรชัยบัญชาแล้วเรื่องนี้คือเรื่องที่มิตรถ่ายค้างไว้แล้วคนอื่นมาแสดงครับ
มันเก่าไปอ่ะ
อันนี้คือเก่าที่สุดอันนี้เก่าจริงๆเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
เก่าจริงฮะนี่เก่าทั้งนั้นฮะ
ไม่ได้ปริ้นใหม่ใช่ไหมครับคุณพ่อหรอราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
ไม่ใช่ฮะ ทั้งนั้นแหละ อันนี้อยู่ที่1,600
โอ้แพงจัง
1,600 อินทรีทอง
เนี่ยที่ตกเครื่องบินเนี่ยเรื่องนี้แหละ
น้องรู้จักเรื่องไหนมั่งก่อนเนี่ย
พิมรู้จักตรงนู้น
แถวๆแบบ GDS หมดเลยนะเอาไปดู
ใช่
แสดงว่าฝั่งนี้คือเราแทบจะรู้จักหมดเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้คือตอนพิมพ์แบบเด็กๆแล้ว
โหนี่เก่ามากเลยนะเนี่ย
ตกใจเสียงพี่เขาเหรอ
พี่ต้องบอกน้องพิมพ์เลยว่าของเก่าถึงแม้ว่าจะเป็นใบปิดตามหน้าโรงภาพยนตร์ที่แบบว่าเมื่อเวลามันผ่านไปแล้วเนาะนี่มันหาไม่ได้อีกแล้วจะมาปริ้นใหม่ให้เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน้องชอบแบบว่าสะสมโปสเตอร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
พิมไม่ได้สะสมอ่ะ
ไม่ได้สะสมนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบของตุ๊กตามากกว่าใช่ไหมคะแต่คือบอกได้เลยว่าของมีราคามากขอบคุณนะครับคุณแม่ครับคุณพ่อครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ที่น้องพิมพ์พอที่จะรู้จักไงจะเป็นร้านเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตเป็นแผ่นเพลงไวนิลรู้จักไหมอย่างนี้
ใช่เอ้ยมันใช่ปะ ที่มันเป็นเทปแล้วมันแบบมีเส้นอะเส้นสีดำอะ
ก็คืออย่างนี้แหละค่ะนี่แหละเข้าไปดูอันนี้คือเทปคาสเซ็ตรู้จักวงไหนมั่งอ่ะน้องพิมพ์
อันนี้พาราดอก
พาราดอก รู้จักพาราดอกนะอันนี้แบบปัจจุบันเลยนะเนี่ย
ไหน
ส้มมาลี
อ๋อ
รู้จักอันไหนอีกปามี่พี่ปามี่อ่ะอันนี้เก่าจริงอันนี้ปามี่เนี่ยเก่าแฟนฉันยังมีเพลงเลยอ่ะ
ก็ อันนี้เก่า อุ้ยอันนี้ด้วย
ซีรีส์ฟูพี่ครับเทปในร้านอันไหนที่แบบว่าอุ๊ยหายากที่สุดเลยคืออันไหนครับพี่ ไหนฮะ
อันนี้เหรอ
ซีรีส์ฟูอันนั้นเลย
อุ้ย
1,850ทำไมถึงแบบหายากครับพี่ ผลิตน้อยออกกับค่ายเบเกอรี่ดูพี่โตสิยังใสอยู่เลยอายุเทปนี้เท่าไหร่ครับพี่
ฮะ
20 ปี
20 ปีพิมเพิ่งเกิด
ไม่แปลกหรอกที่รุ่นพ่อฟังอะ โอเคนี่คือร้านอันนี้แผ่นไวนิลอันนี้คือก็เก่าเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้เป็นเครื่องนี่เครื่องเล่นแผ่นไวนิลแบบนี้แต่อันนี้คือคลาสสิกมากนะคิดดูแล้วกันเทคโนโลยีสมัยก่อนคือเขาเอาเสียงลงไปในแผ่นไวนิลแบบนี้
อืม
แล้วดูเสียงยังใสอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นการบันทึกเสียงที่ดีที่สุดใช่ไหมพี่ ลงไวนิลเนี่ยเป็นการบันทึกเสียงที่ดีที่สุดและคือละเอียดที่สุดนี่คือมนต์เสน่ห์ของความเก่าความขลังของเทคโนโลยีสมัยก่อน ถ้าใครชอบเทปคาสเซ็ตแผ่นไวนิลนะครับต้องมาที่ร้าน A46 แปะหลายชื่อจังพี่ A46 นะที่ชั้น 4 นะครับผมขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โหเห็นไหม ถ้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยโอเคไหม
โอเคเลยอ่ะแบบ
โอเคเลยเหรอ
ใช่เลยอ่ะ
คือเรารู้จักเลยเหรอ
แบบใช่
ต้องเก่าไหม
อะไรต้องเก่าไหมคืออะไร
บางทีคือกระเป๋าพวกแบรนด์เนมอะไรที่มันเก่าไหมเก่าแล้วมีราคาขึ้นไหม
ก็มีราคานะบางอัน
พี่ถามหน่อยแฟนเก่าเนี่ยมีราคาไหม
ก็มีนะบางคน
บางคนด้วยนะ
บางคนบางคนบางคน
ไปนี่มาทางนี้ เฮ้ยทุกคนมาเลยเว้ยโอ้โหถ่ายเสร็จปุ๊บต้องตัดปั๊บเลยนะเพราะเดี๋ยวคลิปของลูกค้าในออนไม่ทันเฮ้ยเอาการ์ดมาเลยเอาการ์ดมาเอาการ์ดโอ้โหเดี๋ยวนะการ์ดอะไรไปการ์ดอะไรวะเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเรามีโน้ตบุ๊กนะครับที่มี CPU เนี่ยเป็น AMD เร็วแรงตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายรูปแบบจริงๆครับผมเดี๋ยวขออัปโหลดงานแป๊บนึงปึ๊บปั๊บเรียบร้อยบอกเลยครับผมมันต้องแบบลื่นไหล ไม่มีสะดุดเราก็ต้องตัดงานกันแบบถ่ายปุ๊บตัดปั๊บถ่ายปั๊บตัดปุ๊บถ่ายปุ๊บปุ๊บปั๊บตัดปั๊บปั๊บปุ๊บนี่เป็นไง
ไม่เดี๋ยวมีถ่ายงานต่อนะพี่มันจะโหลดกราฟมา
โอ้ยสบายเลยเครื่องนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดจริงๆไม่ว่าจะอัปโหลดงานหรือว่าดาวน์โหลดไฟล์ได้หมดเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จัดการเองเพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเอาอยู่เพราะอะไรครับพูดพร้อมกันเพราะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับมี CPU AMD ตอบโจทย์ในการใช้งานครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนครับถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับจะต้อง CPU AMD นะครับมาซื้อได้ที่ Advice ครับผมใกล้บ้านคุณนะฮะสามารถติดตามโปรโมชั่นเนี่ยได้ที่ Advice Club นะครับนี่เลยช่องทางด้านล่างนี้นะครับผมเอาล่ะถ้าทุกคนนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอาละครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ด้านหน้านะครับตึกแดงวินเทจจตุจักรนะครับผมต้องขอขอบคุณสถานที่แบบสวยๆงามๆที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องพิมพ์มากๆเลยนะครับที่แบบว่าสละเวลาจริงๆน้องวันนี้น้องมีงานด้วยนะน้องมีสอบด้วยแต่ว่าก็ส่ละเวลามาให้กับมาเดทกับเราด้วยนะครับขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใช <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
โอเคก็ติดตามพิมพ์ได้ที่ IG PIMMMMSS นะคะแค่นี้แหละ
พี่ถามเพื่อความชัวร์นะมันจะพอมีเวลาว่างอะไรเงี้ยไหมไปนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยไปสังสรรค์ไปอะไรเงี้ยไปดื่มอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นกลางคืนอะว่างเสมอ
ว่างเสมอนะ
เออว่างเสมอ
ว่างเสมอนะจำไว้นะ
เออกลางคืนอะได้เสมอ
โอเคตอบ IG พี่ด้วย <laughs> ก่อนจะไปวันนี้ให้คะแนนเดทพี่หน่อยคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้10ค่ะ
เฮ้ยหรอทำไมอะ
ก็มันไม่มีอะไรไม่ดีอะก็เลยให้10
เป็นครั้งแรกๆเลยนะที่แบบให้10อ่ะก่อนหน้านี้คือแบบ8 8.5 9.5 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่อง iPAN Channel นะครับและคอมเมนต์มาเลยครับครั้งหน้าอยากให้ไปเดทกับใครนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับรายการ First Date